เบียร์สิบเอ็ดจอดไหมเหมือนจะเห็นคนแล้วโดนเอาเรียบร้อยเบียร์สิบเอ็ด
RRQ Thailand ครับผิดพลาดมหันต์ครับกับเกมการแข่งขัน PUBG Mobile ชิงแชมป์โลกเกมที่ สิบหก นะครับคือว่าเขาขับรถไปนะครับแล้วไปจอดในที่โล่งแล้วให้เขายิงฟรีครับผมอยากทราบว่าจอดเพื่ออะไรนะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับแล้วเขาเสียน็อกนะครับแล้วสุดท้ายจะจบอย่างไรลองไปลุ้นกันในเกมนะครับ
แม็กสี่คนครับซูดครับผม RRQ Athena ครับตามมาที่รายใกล้ๆกันครับผมเบียร์สิบเอ็ดจอดไหมเหมือนจะเห็นคนแล้วโดนเอาเรียบร้อยเบียร์สิบเอ็ดน็อกดาวน์หรือเปล่าลงจากรถเฉยเลยเบียร์สิบเอ็ดเหลือเชื่อไอซีวาย
โอ้โหแกโล
โอ้โห first knock
แกคิดอะไรอยู่จังหวะลงเมื่อกี้ผู้ชมนะดูครับเอ้ยสุดเอาหรือเปล่าแล้วดูครับซียอขึ้นแล้วแล้วซีนายดักอยู่เหมือนกันตอนดูจังหวะคำของจีนายแล้วจีนายสเปนด้านขวาตรงนี้มาด้านหน้าเป็นซียอแล้วติดไปครึ่ง damage ตรงนี้รอจังหวะอยู่
เอาเลยครับผมกำลังชุบขึ้นมาแล้วเบียร์สิบเอ็ดขึ้นมาได้แล้วครับผมเซตโมกปิดสายมาแล้วเบียร์สิบเอ็ดโดนน็อกอีกหนึ่งครั้งด้วย grenade ของซียอครับอุ้ยแล้วเขาเดินขึ้นมาชิดแล้วครับตัวคออยู่ไหนจีนายสเปรย์มาครึ่งหลอดแล้วดูอาเบลลี่ยิงใส่จีนายเจ็บแล้วจีนาย
โอ้โหแล้ว
knock down headshot เลยครับที่สามหกสี่ไอรอนไซขยับมาซีโยปาด D2E อีกหนึ่งคนเหลือคนเดียวเป็นเอิร์นนี่งานเข้าแล้วครับ อาร์คิว
โอ้โหผมจะหลุดผู้ชมครับจังหวะขอข้ามมาจากเออร์นี่ล้มหนึ่งด้านข้างเออร์นี่ต้องเล่นนะแล้วดูครับระวังแล้วสุดท้ายจบสิบหกครับผู้ชมฮะ
พี่ดิวเจอไหม
โอ้โหเหลือเชื่อกว่าผู้ชมครับจังหวะนี้
งานเข้าแล้วฮะ
โอ้โหไปลงตรง ลงทำไมเอางี้ดีกว่าผู้ชมลงทำไมเอางี้ดีกว่าผู้ชม
อ่าเรามาย้อนดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับ D2E เป็นคนขับนะครับแล้วขับไปครับบ้านทางซ้ายมีซึ่งมันมีโอกาสที่จะมีคนอยู่แล้วครับแต่ D2E ครับตัดสินใจครับจอดรถเฉยเลยนะครับพอจอดปุ๊บนะครับเบียร์สิบเอ็ดก็โดนยิงเบียร์สิบเอ็ดก็รีบลงจากรถนะครับแต่ D2E ก็ยังขับรถหนีต่อนะครับเนี่ยแล้วก็ทำให้เบียร์สิบเอ็ดน็อกไปครับเพราะการจอดรถในที่โล่งครับผมอยากทราบว่านะครับเขาจอดเพื่ออะไรนะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะครับก็ลองคอมเมนต์มานี่ครับว่า D2E อ่ะจอดรถทำไมครับแล้วก็ทำให้น็อกไปทำให้เสียแบบว่าเสียแบบว่าขบวนไปหมดเลยนะครับจะต้องกลับมาช่วยเพื่อนนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกับจังหวะนี้ดูนะครับอ่าก็เกมการแข่งขันนะครับก็ยังบอกอยู่นะครับแข่งขันแข่งขันระดับโลกเนี่ยคือ ต้องเอาข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะครับแต่อันเนี้ยเป็นข้อผิดพลาดของ RRQ หรือว่ามันเป็นแผนเพื่อนๆลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับ
แล้วดูครับระวังแล้วสุดท้ายจบสิบหกครับผู้ชมฮะ
พี่ดิวเจอไหม
โอ้โหเหลือเชื่อกว่าผู้ชมครับจังหวะนี้
งานเข้าแล้วฮะ
โอ้โหไปลงตรง ลงทำไมเอางี้ดีกว่าผู้ชม
หัวปวดฮะตรงนี้ท่านผู้ชมครับอาร์คิวเทน่า
อ่ะ ผมบอกอะไรอย่างนี้นะเบิร์ดคำซิว่าของที่ตาพามาพาวเวอร์ทิมปื้อ
เฮ้ยมาช่วยเพื่อน
แล้วล้างแค้นครับนี่ครับเลือดตลอดในเลือด
แก้แค้นแก้แค้น
พาวเวอร์ทิมเลยลุย
ไปเอ้า
พาวเวอร์ไปที่อื่นครับผมไม่ทางนี้
ยิง เอ้ยแต่ได้หนึ่งคิวก็ถือว่าดีครับ
อืมแต่คิวไม่พอ
หนึ่งคิวไม่พอขออภัย ไม่พอนะตอนนี้นะต้องห้าสิบคิวนะเกมหนึ่งอ่ะเอาว่า
จริงพาวเวอร์ไป
โอ้โหไอ ขยับมาฮะนี่ปีนเข้าบ้านก่อนครับโอ้โหอาร์คิวอาร์เซน่าครับผมพี่ดิว
โอ้โหเหลือเชื่อครับผม ยังช็อกไม่หายผู้ชมฮะ
โอ้โหกอไผ่ เอาหน่อยน้องตรงนี้
โอ้โห ครับผม
เอาว่า
จะร้องไห้
อ่า
ครับ
เสียครับ
ซี่ครับ
จังหวะ วี สิบเอ็ด ตัดสินใจลงจากรถเพราะว่าคิดว่ารถมันขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับราเซีย
จริงครับ จังหวะบูสไม่ทันที่น่ากลัวกว่าคือแล้วคนที่ยิงจากหลังคามาออฟเขาใช้ว่าอลันไซ
ไอรอนไซใช่ครับผม
ก็ใส่จีนานระยะอย่างไกลครับร้อยเมตรบวก
แล้วเข้าหัว
แล้วเข้าสองชุดติดแล้วแบบล่วงเลย
คือจังหวะที่เขายิงเนี่ยเขายิงแรนดอมเข้าไปด้วยนะมันผ่านต้นไม้นะครับใบไม้
จริงครับ
โอ้โห
โอ้โหตาบาปผมบอกเลยนี่เกมนี้ตาบาปผมเลย
งานเข้าเลยครับ
เจอปุ๊บโดนปั๊บเจอปั๊บ
คุณระวังนะ
ผมบอกเลยนะ
ระวังโค้ชเขาทัก inbox มานะ
บอกเลยว่าโค้ชอีบ็อกมาแน่นะครับสักครู่ครับพี่บูโทรมา <laughs> หยอกหยอกหยอก
โอ้โห
โอ้ดีทุกเม็ดจริงๆผมโอเคครับฟุตบอลลีกครับเล่นอยู่ด้านบนแล้วดูด้านล่างออเดอร์ครับ
อ่า ก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบปะทะครับในเฟสที่หนึ่งครับ ส่วนอะไรที่ก็เอา
โอ้โห ก่อนเลยครับล่าแล้วก็ไป
เสียฟรีเสียฟรีอีสปอร์ต
นี่นะครับ การที่อยู่บนหลังคาแล้วบูดทานเฮ้ยก็ไปยังทัน
เข้าทันเข้าให้ทันอย่า
ทานเพื่อนไอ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 
น้องคู่ น้องคู่
ไม่แล้ว โอ้โหเหลือเชื่อกว่าคุณเฟรมผู้ชมแล้วก็ไฟตายฟรีแล้ว
จริงเหรอวะ โอ้ มัน
โอ้โหนี่ครับตกลงมาทายาหม่องผู้ชมมาจากหลังคา
เสียแบบงงงฮะพาวเวอร์ตรงนี้
ครับผม งงจริง
งงใจไทยแลนด์ครับผม
มาดูครับสุดทีมเลยเพื่อน
โอ้สองเกมของพาวเวอร์ฮะตรงนี้
ครับ
เอาเลยครับผมก๊อตเลดฮะ จี สามหกสี่
ครับผมโอ้อารมณ์เกมเลยนะ อ่ะ
โอ้โห ผมบอกเลย
ครับผมเหลือเชื่อกว่าเมื่อกี้
ไปกันต่อฮะเหลือสามคนตั้งแต่แรก
นั่นคือ นั่นคือความน่ากลัวเอาแล้วตัดมาโอ้โหโบน่าครับลักซี่ออกไปหนึ่งแล้วอ้อมข้ามมามาโบน่ายังไม่ตายครับโอ้โหรับสี่เหลี่ยมนี้ผู้ชมซูโบน่าอย่างเอาแล้วดูเหลี่ยมใกล้ โดดเช็คมาลิควิดโดดยิงโอ้โหเข้าหัวพอดีครับเพิ่งปั๊มยาเสร็จจะหลุดเหมือนกัน
เอาฮะไฟต่อมาลิฟีโดนสเปรย์มาเหลือสามสิบ
แล้ว
เอช พี หลบเข้าในบ้านก่อนครับ
โอ้สปูน่าจังหวะค้ำสี่ไปสักคนนี้เพื่อนไปไหนครับยิงกันแล้วดูเหลี่ยมนี้โปเตโต้ปาชิงเข้าบ้านมาไม่มีใครครับ โอ้โหระปามาสองล้านสปูน่าคานกลับมาไม่ไหวไปคิวลิควิดไปผู้ชมครับ เปิดก่อนแต่ follow ไม่ได้แล้วดูลักซี่มาเติมตรงนี้อาละฮะสี่ต่อสามผู้ชมครับ
ใช่ครับผม โอ้ยเรากับ
โอ้
บี ที อาร์ ฮะซาอุดิเอเชียทั้งคู่เลยครับ
นะครับผม ใช้คำว่าอินโดทั้งคู่ดีกว่า
อาอินโดทั้งคู่
เด้อฮะเหลือเชื่อนะคุณเฟรม
นะครับผม
นี่ครับดูครับ อู้แล้วโดนเนียนข้ามาเต็มอุ้ยเปโต้
โอ้โห เขาสโคบรอเลย
เปโต้เมื่อกี้บอกเลยว่าสติหลุดแล้วจริง
หลุดจัดครับผมจังหวะนี้
ต้องลักซี่อ้อมออกไกลมาเปโต้ต้องถอยแล้วดูขึ้นมอไซค์ผู้ชมครับไงดี เส้นเส้นขึ้นรถตำรวจผู้ชมครับไปโรงพักครับ
ขึ้นรถตำรวจครับหนีไปก่อนนะ
ครับผม
บี ที อาร์ ตัดสินใจดีครับไม่ยื้อไฟครับไปเล่นที่อื่นแทนครับนี่คือการเล่นที่ฉลาดนะครับไม่จำเป็นต้อง
จริงฮะ
ไฟกันเพื่อหาว่าใครชนะครับไปเล่นในเฟสท้ายดีกว่าครับ โอ้โห bad day หรือเปล่าครับไทยแลนด์ของเราครับวันนี้ ชนะครับ
อาสนะเช็คตามโอ้โหเสียดายซูเปอร์ได้จริงครับจังหวะปาดตอนแรกครับแล้วดูยูไฮครับไปน็อกซานซาน โฟร์ เอ็ม ครับโดนน็อกไปหนึ่ง
โดนไปดู replay จังหวะไหนดีไฮเซนัสนี่เอง
ครับ
นี่ไงปาดมาเนี่ย ผมชอบจริงๆการปาดของเขานะ แต่ออกมาซ้ำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เอาดิโอ้โหอะไรวะเนี่ย
งงครับเฮ้ยเพื่อน
อันนี้อันนี้เลิก replay แล้วถูกไหม
เลิกแล้ว อู้แล้วตามมาตัวนี้ฮัสนัท แอบดูมุมไกลแล้วดูครับหลายเส้นเช็คไหมต้องรอดู
เรารอดูกันครับ ปาระเบิดมาลูกนี้ไปเช็คด้านขวาไม่มีใคร
ครับ
โอ้โหผีไฟรอเลยครับไฮเซนัทยังนิ่งอยู่ครับหลังกำแพงครับท่านผู้ชมครับ อยู่ครับมาฮะเฟสที่สองเหลือทั้งหมดห้าสิบเจ็ดเอาร้อยสิบห้าทีมครับทีมที่ออกไปคือ RRQ Athena ครับ
ครับ โอ้โหแล้วตัดมานี่ครับเหลี่ยมใกล้ครับลายเส้นครับอัดยาอยู่ครับแล้วดู เช็คมั่วไม่ได้ครับฮัสนัทรอฉกอยู่เหมือนกันนะเฮ้ย ลายเส้นเหมือนแกรู้อยู่เหมือนกันแล้วดูแกกำเนตมองบ้านแกแล้วดูครับปาไปหลังบ้าน ฮัสนัทโอ้โหยี่สิบครับผม แล้วออกไม่ได้ครับมุมซ้ายลักซี่ล็อกอยู่เหมือนกัน
เอาเป็นเลดมาครับผม
ต้องครับ
เฮ้ยลิควิด แม่นึกว่าออกมาปาระเบิดโอ้เลยครับไม่คอคูเลเต็ดครับ เอาอย่างนั้นหนึ่งลิตรเปิดน็อกโอบอยได้ครับ จี สามหกสี่ วีเคนดีจะเป็นการประทับแบบนี้นะผู้ชมครับป่าปลายยังไม่รัวนักหนาครับแล้วโมโลชอปอีกหนึ่งลูกของลิควิดย้อยมาเลยไปอีกครั้งหนึ่งครับ พวกเขารู้แหละว่าอยู่ตรงไหนครับแต่ว่าไม่สามารถ spot ตำแหน่งได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ้าวแล้วฉีกซ้ายมาเล่นครับแท็กซี่ โอ้แบบนี้งานเข้านะครับพัชนัท
ครับ
งานเข้าแน่นอนครับและอีกทางด้านหนึ่งทิกซี่ไปตัดซินิเตอร์น็อกดาวน์ไป ปีนขึ้นมาครับเอ้ยแล้วซักซี่
อุ้ย
โดนไกลๆคอมาสโมกโปะอยู่ฮะ
โอ้โหทะลุเข้าบ้านดูเหลี่ยมนี้อาร์เซนอลรอฉกอยู่แล้วซักซี่ขับสโนว์วิลขับมาทิ่มตรงนี้แล้วดูลักซี่นอนโดดเช็คโดดเช็ค
จะเคลียร์ จะเคลียร์ฮะจะเคลียร์งู
แล้วเหมือนแก แล้วเหมือนแกเห็นหรือเปล่าลักซี่ครับนี่ครับแกวิ่งพยายามวนอยู่แล้วดูต้องเก็บมุมให้ดีแล้วดูเคาะมาแล้วนพลาบอยครับน้องลีออนเอ็กได้
เอาเลยครับผมแม่เป็นการยิงที่อื่นครับแต่เราไม่เห็นภาพจริงๆให้เห็นแต่คิวฟรีแล้วเก็บลีออนเอลจากเกมไปเลยครับ
ครับ
กองยังจับอยู่ที่มุมนี้ครับ บี ที อาร์ กับแอโรวูฟ ลักซี่ครับ
ครับ
ไปดีกว่าครับไม่ติดใจเอาความครับ เอาแล้วทิกซี่เปิดน็อกแจ็คอีกคนหนึ่งฮะจะได้เลยไหม ยังเล่นได้ครับหมู่บ้านของนาวี โอ้แล้วขึ้นตะโขบมาทิกซี่ยิงคอสมอสโดนไปโอ้โหเจ็ดสี่แปดสิบ โอ้โหดุดันจัดๆครับนาวีวันนี้
ครับ
แม่
เป็นการยิงข้ามบ้านแต่ที่บอกครับเป็นช่วงเฟสสามคือไม่จำเป็นต้องผีผาเข้าไปดันนะนะคุณเฟรมผู้ชมฮะ
อืม
แล้ววงครับออกเข้าซ้ายมาครับไม่ข้ามไปฝั่งฮอสพิคันท่าผู้ชมครับ บิดาต้องมูฟครับผู้ชมฮะ
โอ้บอยครับ คือเขายืนตรงรถเนี่ยเพราะว่าพร้อมออกนะครับ พอวงอัปเดตเขาพร้อมออกเสมอครับ เอวันครับแจ็คยังปั๊มด้วยไม่เต็มเลย
ครับ
จุมบูโซนอยู่ฮะแอโร่วูฟสามคนครับตอนนี้จากที่เราเห็นกันในอัพไวครับด้านขวามือของจอครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่สามนะครับของวันนี้นะครับผม อาคิวเทน่าออกไปแล้วครับตอนนี้
ครับ
อัปเดตให้ด้านขวาครับมีให้เห็นดูครับ วงกำลังจะเอ้ายังเล่นได้อยู่เนี่ยเฟสสามเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยมันน้อยนะท่านผู้ชมครับลองจริงเฟสห้าเลยครับ
ครับ
หัวหน้าพาวเวอร์
โอ้แล้ว โฟร์ เอ็ม ครับอ้อมซ้ายบนนั้นตัดภาพมา เค พี ครับจะรับ บี ที อาร์ อยู่ที่ขอบวงโวโนวาครับ
แบ็คไวท์
ตอนนี้สามเข้าสี่กำลังบีบผู้ชมฮะ
โอ้โห ขับรถเปิดเพลงด้วยครับ
ครับชิวๆผม
หลายๆที่มี position เล่นหมดแล้วครับยิ่งกลางวงยิ่งมีครับผมไม่ต้อง move ไปไหนครับ โฟร์ เอ็ม move มาเจอลายเดียวกับทีมซีเคทมาเลเซียครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าเขาไม่คิดมากเขาจะตรงมาตรงๆเนี่ยจะไม่มีใครเลยนะในแอปเบ้ครับ
จริงฮะ อู้แต่เหมือน ซิเกตมาเลยไหลไปบังหรือเปล่าคุณเพลงผู้ชมฮะที่ไดโนพาก็ไปปลายอยู่นั้นนะ
อืม ผมว่าอาจจะมีประเด็นได้นะได้ยินเสียงรถแน่นอนครับทีมซีเคทมาเลย
จริงครับ
มาครับบูโซนบีบมาครับตรงนี้ลาแมททอยโดน spot เจอครับแลกกันไปคนละครึ่งครับผมหกสิบเจ็ดสิบฮาตากิปาระเบิดพร้อมกันแมททอยปาช้ากว่าและย้อยของฮาตากิแม่แตกก่อนแต่ว่าลูกนี้ของแมททอยก็ตกที่ต้นไม้และแจ็ค
โอ้โหติดต้นไม้แล้ว
headshot ใส่ทิกซี่ได้
แต่ปาลูกสอบมาทางฝั่งซีเหนือครับเปิดเล็กมาก่อนแล้วดูดันเข้ามามุมนี้ทางฝั่งไอช็อตครับไปล็อกซุกได้เหมือนกันต้องเบรกเกมบุกมุมใกล้ซินเหนือกับฝั่งไอช็อตแล้วแบททอยครับล็อกอาซากิได้เหมือนกัน
เอาเลยครับนี่คือไฟคุณภาพครับจับตาดูดีครับไอช็อตโดนกดมาเหลือ หกสิบ เอช พี และเดินยัดต่อเลยครับรู้ว่าเจ็ดแล้วสเปรย์ฟรีสปอร์ตหลังเกือบแตกแต่ว่านอนทันแล้วเรียบร้อยล่างมา
ครับ
headshot ใส่ไอช็อตไปได้ครับซินเฮอร์
โอ้โหแล้วลากสุมาอยู่หายอยู่หายแล้วลากตามซ้ำอาซากิตรงนี้แล้วโอ้โหมัวซ้ำกับเพื่อนเสียหนึ่งจะโดนเสียเหมือนกัน
เอาฮะ
จังหวะเทเลแค่แมททอยครับหนึ่งต่อสอง
เอาเลยครับหนึ่งต่อสองครับแม้ทอยจะทำได้หรือไม่ครับผมซานซานขยับมาแล้วครับบูโซนบีบมาจะหยุดที่ขอบวงพวกเขาพอดีครับผมแม้ทอยจะไปชุบยูไฮหรือจะปิดก่อนครับผมต้องดูจังหวะเกมดีๆแล้วขึ้นมาสเปรย์ติดหินไปหนึ่งนัดไม่โดนคนครับผมซานซานโดดไปทันแล้วซินเฮอร์ไปชุบได้แบบนี้มีปัญหาแน่นอนครับทีมซีเคทมาเลเซีย
ครับ โอ้โหเสียหนึ่งตอนนี้ครับตอนนี้เหลือแค่แม่ทอยแล้วพยายามสวนซานซานแล้วสวนกลับมาหายไปครึ่งหลอดก็บวกสามจะแตกผู้ชม อุ้ยซานซานชิดมาแล้วเนตคัดเน้นๆ หล่อแล้วดู
มีการพีคพีพีไฟ
จังหวะท่าผู้ชมแล้วดูออกแม่ทอยครับจังหวะนี้ออกตัวช้าหรือเปล่าแล้วดูขับวนออกขวามาซานซานตามทันไหมเปลี่ยนมุมครับจะเล่นต่อแม่ทอยบอก
เอาแล้วพลบอยไปเฮจอร์โซเคได้ครับซานซานขยับมายังไง
แล้วอุ้ย
ระเบิดลูกนี้ของซานซานขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องเกรดปาคงโคงเลยครับผม
จีระเบิดระเบิดจี พีเอส โอ้ยล้นครับชมฮะ
โอ้โห
สายขึ้นมาเช็คครับแล้วพ้นเนินมาแฟตทอยเปิดก่อนไม่ได้ผลแล้วสุดท้ายเหลือแค่ยูไฮยูไฮไม่มีปั๊มยาหลังต้นไม้ทันไหมยูไฮปั๊มประกบมา
ปั๊มไม่ได้ ปั๊มไม่ได้เรียบ เรียบทีมซีเกตมาเลยจบอันดับที่สิบห้าตามไปครับผมซาวีออกไปสองแล้วครับผมแล้วตัดมาที่นี่พาวเวอร์น็อกไปหนึ่งทัวร์ท็อปแล้วน็อกตายหมดเลยสิบสี่ครับแม่พาวเวอร์มีหนึ่งคิวจากเกมนี้ครับ
จังหวะตัดมาคุณเฟงผู้ชมมาโลวาซินเป็นเนตอีกแล้วครับโอ้โหสยองขวัญตัดมาพาราบอย ยิงโซเคซับออกให้เลยนี่ขนาดโดนเจ็บมาแล้วเคาะมาจากซินเหอมุมไกลตรงนี้ โอ้โหเกมนี้ครับไฟยับยับในเฟสที่สี่ครับเหลือเชื่อกว่า โอ้เป็นงงผู้ชมฮะโอ้บอย นี่ครูสมงครับตรงนี้ครับออกมาดูแล้วมาติดครับน็อกที่ไหนครับเนี่ยผู้ชม โอ้
ผมไม่แน่ใจปล่อยหรือเปล่าครับ
ครับผม แล้วดูครับเช็คบ้านครับ
เอาเลยชาลีเฮชอใส่ฟุตบอลริดโรซินได้ไปก่อนครับหนึ่งน็อก โอ้โหเหลือแค่ซีแคจินที่รอดนะครับทีมจากประเทศไทยครับในสิบสามทีมที่เหลืออยู่นี่ครับ เข้ามาแผงไปครับได้เช็คขอบวงสวยงามครับฟุตบอลริดครับมาชุบเพื่อนได้ครับโรซิน โอ้ยโอ้โหเข้าไม่สุดครับผมโดนสเปรย์มาเรียบร้อยน็อกไปสองคนที่ห้องน้ำเล็กเมื่อสักครู่นี้บริเวณนั้นครับ
ครับ
โอ้แล้วรู้จะมาช่วยยังไงทีนี้ต้องมีสโมกปลดสักลูกหนึ่งก่อนนะครับ โอ้จอดรถเลยบ้านฮะไม่จอดหลังห้องน้ำแล้ววิ่งเข้าแล้วซินเฮอร์ได้คิวมาเป็นมาติกครับ โอ้โหท่านผู้ชม คุณพงษ์ฤทธิ์
จริงฮะแล้วดู
คือ
ไปซุนกันห้องน้ำกันสองคนนะ
คือเข้าใจนะครับว่าจังหวะที่วิ่งมาจากหลังห้องน้ำแล้วมันเข้าประตูได้มัน ระยะทางมันไม่ห่างกันเลยฮะแต่ว่าความคมอาหรับสองก็บอกไงก็น้องฮะทั้งที่ต้องเล่นละเอียดครับเกมนี้โปะสโมกไปครับ ทุกทีมเล่นคมยิงกันคมหมดนะสิบหกสิบสี่ชีวิตตรงนี้ครับประมาทไม่ได้เลย
ต้องครับ
โอ้โหรุดฮะ นอนหลังรถไป โอ้โหเหลือคนเดียวเราไม่ไปชุบด้วยครับรุดไม่มีรถไปชุบครับ
ไปไม่ได้ฮะเสี่ยงไปหน่อย
ถ้าไปนี่อาจจะจบสิบสามได้เลยนะครับ
จริงครับแล้วเล่นเพื่อเอาอันดับแล้วดูครับมองซ้ายมองขวาทางด้านซ้ายมีซุดครับแล้วตัดภาพมาพีดามูฟผ่านลายนี้ครับ อาราเซเยอร์ เห็นทุกอย่างคุณผู้ชมครับเอาสักหน่อยไหมเพื่อน
อ้าวเราได้คิวมาแล้วครับอาราสเต
แล้วจังหวะเคาะข้ามมาจากด้านหน้าเป็น เค พี แล้วที่ผิดเข้าบ้านทันคุณผู้ชมครับ
อืมสี่คนเอาเลยครับเป็นพาราบอยเฮจอใส่เฮเวนเอกได้ โอ้โหหลังจากที่ยิงฟุตบอลได้อยู่นานครับไม่น่าพลาดนะคิวอีกคิวหนึ่งครับที่น็อกในห้องน้ำ
ครับผม และนี่ฮะเฮเว่นครับได้คิวลาอุมมา หัวเส้น
วัดกันอุ้ย เฮ้ย คูณสามระยะนี้มาสิ
ทุกคนดีคุณผู้ชมฮะแล้วยิง
โอ้ย เอ้ย
โอ้ยิงหันมาใส่ตัวเองครับฟอร์เส้นผมจะโอ้โหผมจะหลุด เก็บไปไว้ที่อื่นก็ได้เพื่อน โอ้โหโชว์นี่ครับ
โอ้ดีไม่น้องถ้าน้องเองนี่คือ moment funny moment นะฮะ
ผมบอกเลยนะเพื่อนเดินไปตบเลยนะจริงๆ
ตบบ่าเอาใหม่เพื่อนแล้วเข้ามาอุโนวาดูฮะ
ตบหัวนี่แหละฮะเอาให้ล่าแล้วตัดเพื่อจิมมี่ผู้ชมฮะ แกนอนอยู่บนหลังคาตรงนี้ครับผู้ชมฮะนึกว่าปลาสลิดบางบ่อนี่ตากแดดตรงนี้อยู่จิมมี่
โอ้เฉียบ
มาละบอย แล้วบอยบอยพีขวามาเลสดอทซินิเตอร์โดนตรงนี้แล้วหนึ่งชุด เต็มเต็มจะติดหินโอ้โหยังเข้าลากตามได้
โอ้เฮ้ย แม่ follow shot สวยงามครับบาลบอยจิมมี่ยังไม่ลุกนะครับจิมมี่ได้ยินเสียงใต้เท้าอยู่ครับผม
คุณ จริงครับจิมมี่รอจังหวะตรงนี้ชมมาดู
โอ้ท่านขุนมายังไงฮะใต้เท้ามาแล้วตรงนี้
ครับผมอุ้ย
นะ
ท่านอ๋องนะใต้เท้า
ไม่ทัน แม่
นะครับผมท่านอ๋องก็มาตรงนี้นะ
ครับผมมาฮะ
ครับผมมาแล้วดูครับจิมมี่
จิมมี่เนี่ยตัวเปลี่ยนเลยตัวเปลี่ยนเกม
จริงครับ จิมมี่ฟอร์เซแบงค์นะ สิกได้ <laughs> นิ่งเลยคุณหลุดเลยเหรอ ผมว่าคุณหลุดตั้งแต่ power ไปนะจริงๆแล้วดูเคาะมาหลังแต่จิมมี่ลูกมาปาดหนึ่งจิมมี่ปาดสองตัวมันจะพลบอยหาไม่เจอผู้ชมฮะอีกสองคนอยู่ไหนเอ่ย
โอ้นี่แหละฮะ
จริง
ปวดแล้วครับผมเอวันหาไม่เจอหรือเธอไม่มีครับผม
ถูกต้องครับมันไม่มีแล้วตัดมาทิมสามอาแล้วผู้ชมฮะ โอ้จังหวะโถมผู้ชมแล้วดูสุดท้ายมีแค่แจ็คมุมใกล้พอซิกนายอยู่ไกลตอนสเปรย์แล้วจากจิมมี่มากดไม่ลง
สายมาแล้วครับจิมมี่ยังไงเห็นไหมโอเอวานแห่งด้านหนึ่งคอสมอสเปิดน็อกซินเอ้าไปคิวติวเนียนซินเตอร์มาครับ
ต้องครับแล้วดูจิมมี่จิมมี่ดันลงมาแล้วปาทางฝั่งของแกเนตดักไว้ก่อนแจ็คแจ็คยังนิ่งอยู่แล้วเลยครับไปน็อกซุกจากโฟเอ็มได้
ปั๊มน้ำกันก่อนครับผมมุมนี้สำหรับแจ็ค โอ้ปืนไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ครับผมแจ็คเอวันมีปัญหาครับเหลือสองคนแน่นอนครับ ปล่อยดันเต้ไหลตายไปแล้วดูฮะดักข้างนอกเลยครับออเดอร์ทางด้านนิสวากินครับผม เอฟ อาร์ ตัดซุกออกจากเกมเลย แล้วคิงไปโดนบูโซนน็อกดาวน์เอ้า ไม่แน่ใจว่าไปโดน damage จากไหนมาครับจิมมี่ได้ kill เป็นดันเต้ครับ
ครับผมโอ้
และคิงโดนเก็บโดยชาลี
โอ้จังหวะออกโดนตัวไกลเคาะเหมือนกันครับโนว่ามีปัญหาจากการดักตรงนี้แล้วดูแจ็ค แล้วดูแกปาเนตเข้าสโมกมาแล้วโอบอยครับไปน็อกสารสารได้เอาละฮะ
เฮ้ยแล้วมาดิเอ้าแจ็คกระสุนลั่นเอ้า
แล้ว เบอร์บอลท้องฟ้าคุณออเดอร์โอ้เป็นไง
<laughs> โอ้โห
ยิงแบบย้อย
เออเข้าหัวเลย
ยิงขึ้นฟ้าตกใส่ถูกต้องผู้ชมฮะ
แม่แล้วเหลือซิกนายคนเดียวข้างหลังเป็นซีเคจีนและซีเคจีนต้องเข้าวงค่อนข้างไกลในเฟสที่หกครับในวงตอนนี้มี บี ที อาร์ ครับแอโร่วูฟครับผมอัลฟาเซเว่นขยับมาเจอนาวีและออเดอร์ระเบิดเก็บแจ็คออกจากเกมซิกนายยังเนียนอยู่มุมนี้บูโซนบีบมาแล้วครับต้องไปพร้อมบูโซนอีกสี่สิบวินาทีวงบูโซนจะบีบอีกครั้งหนึ่งครับผม อ่าหลับสไลเยอร์บ้านสวยครับมาและไม่มีใครไปชาร์จเขาเลยครับพยายามจะชุบได้ครับแอโร่วูฟขยับมาเล่นด้านขวาครับผมหนึ่งคนเป็นโปเตโต้ฉีกมาเล่นกับโคลิน่าพาวเวอร์ครับอีกทางด้านหนึ่งขวาไป บี ที อาร์ ยิงกดมาโปเตโต้กำลังจะน็อกดาวน์วิ่งเข้า smoke เฉยแล้ววิ่งแบบนี้มอบมอบเฉยอร่อยเลยอร่อยเลยครับผมจังหวะนี้ครับผมเอ็กเซอร์คอนโซลได้โปเตโต้จากเกมไป
โอ้ โอ้ เอาละปาติด โอ้จังหวะแกปาเนี่ยจะเติมให้เพื่อนผู้ชมครับติดหน้าต่างบ้านตัวเองครับเกือบเข้าบ้านเหมือนกันแล้วจวบมาฟอร์เซนกดไม่ลง โอ้ดูมุมนี้หายไปนัดยิงออกมาแล้วทีครับยังจวดสมองไม่เลิกครับฟอร์เซนเห็นควันไม่ได้
แหมวิ่งเข้าใส่นะครับ
ถูกต้องฮะ
โอ้โหคนนี้น่าพาวเวอร์ คือแอโรวูฟเนี่ยตัดสินใจฉีกมาแต่ไม่ทันระวังว่ามี บี ที อาร์ อยู่ขวาแล้วลงมาตรงนี้โอบอยสเปรย์ได้ไมตักซี่โดนเปิดน็อกไปก่อนครับ
อุ้ยแล้วจอดตรงนี้มา แต่วันนี้ด้านข้างโอบอยโอบอยปาดมาบุกใกล้อูซี่ปาดตัวบอยกดไม่ลงก็สองแม็กเหลือเชื่อกว่าคือในบ้านครับผมมัวแต่ขึ้นรถไม่ยอมยิงโอ้โหผมจะหลุด
โอ้แล้วโดนสเปรย์มาจากด้านบนเขาครับผมเมคูน็อกดาวน์ไปครับผมจังหวะนี้รอไปเก็บโซเลลเกมนาวีจบสิบสามวันนี้นาวีไม่สวยแล้วครับ
หมดเลย โอ้จังหวะมาเมื่อกี้ครับซิกซี่โอ้บอยสเปย์สองแม็กครับยังอยู่ที่รถผู้ชมครับอยากจะขับให้ได้ฮะ โอ้โหแล้วตัดมาแล้วผมบอกแล้วรุดตรงนี้แล้วปาไฟเข้ามาส้วมแตก
เอา ห้องน้ำนี้คุ้นๆนะฮะ
ถูกต้องครับผู้ชมห้องน้ำนี้ ห้องน้ำนี้เฮียนนะเอาจริง
โอ้โห เฮียนะอะไรฮะเดินเข้ามาที่จริงยังยัดโอ้โหเจ็บหนักมากเก่งโซ่ปั๊มเลยเฮ้ยโอ้โห ออกมาทันครับผมแต่ว่าลุดไปโดนคอมาจากด้านหลังครับผมด้านอาหรับสเลเยอร์จีไซบอกคิวนี้สำคัญแล้วดันมาเอ้าแต่ไปน็อกเฉยเลยแล้วชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
ครับแล้วต้องดันต้องดันใส่ ลงจังหวะเทรดไม่มีเวลาแล้วขึ้นรถช้าแล้วมันติดผู้ชมครับยางระเบิด
บูโซน
พังครับตีเข็ดจิน
บูโซนเรียบ ทู เค โดนเปิดมาจากไกลๆครับผมน็อกดาวน์และปั๊มยาไม่ทันซีเกตจีนสิบ
จบ โอ้โหจังหวะขึ้นรถครับเสียเวลาไปหนึ่งแล้วจังหวะโดนน็อกเกมเปลี่ยนคุณเฟรมผู้ชม
อืม
โอ้โหต้องบอกว่า nice try แล้วตัดภาพมามุมสูงนี้ผู้ชมฮะ
โอ้
วงเข้าระหว่างโวนาว่ากับวานยารี่ครับแล้วดูฮัสนัทครับไปเปิดดักฟอร์เซนได้โอ้ฟอร์เซนยังจั่วควันไม่พักผู้ชมฮะ
อืม
ชกควันตรงนี้อยู่
ซิกนายครับบูโซนเอาไปกินแล้วสเปรย์เก็บงานได้ไหมเอวันจบอันดับที่เก้าไม่มีคิวครับผม เอเซนารีโลหนึ่งทีครับยังเล่นในตัวอาคารเล็กๆนี่อยู่ครับผมในนั้นหนึ่งซักซี่เปิดน้องกอนโซ บี ที อาร์ มีโอกาสคว้าแชมป์นะครับเกมนี้จากโพลิชันแล้วก็ผู้เล่นที่เหลือครบด้วยครับเอเซนาขึ้นมาสเปรย์ใส่แบ็คไวน็อกดาวน์ไปจิมมี่น็อกดาวน์จากกอนเล่ครับผมจีสามหกสี่
ครับ
ขึ้นมาพีไฟมาสโมกจะคันก็ไปหาเพื่อนครับผมใช้สโมกวอลอยู่ฮะ ยังไม่มีคิวแล้วโอ้โหไม่มีระเบิดครับเป็นสโมกเมื่อสักครู่นี้ของเฮเซนาและซีโอส่งเจมมี่ออกจากเกมครับผมโนวาเหมือนจะจบอันดับที่แปดครับ
อู้แล้ว ไปเจอซุดรับบนเขาแล้วดูผู้ชมฮะยกตี้เลยครับ โอ้เราดูก่อนโซ่พยายามครับอยู่ด้านหน้ามีลิควิดวิทยาแล้วดูฮัสนัทย่องตะล่อมตามวงมาดูเหลี่ยมซ้ายนี่พีกซ้ายเจอไหมมีกำแพงเดชบุญแต่มีหนึ่งสักลูกบอกเลยว่าหารสีแน่นอน
ใช่โอ้แล้วดูฮัสนัทครับจังหวะนี้ขอสวยๆมันบดหน่อยครับโอ้บอบอสโมก
แล้วกลับ อู้แล้วดูครับสี่ห้าลูกตรงนี้คุณเฟรม
วงอัปเดตมาพี่ดิวใช่พี่ดิวดูวงอัปเดตดิไม่มีใครเลย
ไม่กล้าไปต่อครับ
ท่านผู้ชม
วงเหมือนจะทาบอยู่ทางหนึ่งทางสีส้มๆทางด้านซ้ายผู้ชมนะอัลฟาเซเว่นนะ
เอ่อนิดหน่อย อัลฟาเซเว่นใช่ บี ที อาร์ เข้าไม่ยากครับ
จริงครับปีศาจต้องเคลียร์ครับแล้ว เค พี บอกเลยว่าไม่หมู่เหมือนกันนะดู
เนินหน้าเล่นได้ถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้เนี่ยยาวๆ
อุ้ยวงเข้าหลับสเลเยอร์คุณเฟรม สีน้ำตาลน้ำตาลนะสายมือ
โอ้โห อ่าเป็นเอาหลับนะ
ครับ
ตรงนี้ ขึ้นมาเอาโอ้โหเกือบไปครับฟอร์เซนครับผมเจ็บหนักคนที่หน้าพาวเวอร์หนีไปเจอแอรูยิงหลังไหมเฮลเซนัสกูส่งมาอีกหนึ่งคนด้านนี้ครับลิควิดสเปรย์ไป ต้องดูว่าแอรูจะมีอิมแพกกับไฟนี้หรือเปล่าครับ เรียบ เรียบ แม่ ไม่เรียบครับผม
ครับผมไม่ลืมรีดนะ
โอ้โห ไม่ได้รีดอะดิ
งามผม
โอ้เดี๋ยวจะเชื่อ
เส้นครับ เส้นแล้วดูเช็คขวา
อ่ะเอายังไงบูโซนเริ่มขึ้นตัวแล้วมาแล้วครับแหละดูฮะโดนเปิดไปก่อนเลยครับสวากิน headshot จากเฮลเซนัทเข้ามาช้าจังหวะนี้ซีโยกับอาหลับอาหลับเล่นบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านตรงบ้านแตก
โอ้เหลี่ยมใกล้ ซีโอ โอ้ ถูกต้องแล้วดูครับเรื่องนี้แล้วดูเนี่ยลูกเดียวหารสาม
แตกคู่กู้โลกโอ้
แล้วใส่โอ้โหไม่มันร้อนแล้วปรับมาล้มหนึ่งล้มสองเรียบร้อยเหลือซ้ายซ้ายมือเข้ามายัด
โอ้โหทำไมล่ะ ทำไมล่ะเพื่อน
จบครับ
โอ้ยหลับ
แล้วดูครับเอารถไปแอบนี้ด้วยไม่มีที่ให้วิ่งครับผู้ชมครับเหลือเชื่อกว่า
ใช่ออกไปเจอ บี ดีอาร์ ยิงอีกนะฮะแล้วตรงนี้แอ็กเซอร์ครับไปเก็บเฮลเซนัทได้เหลือคนเดียวเป็นเลนาเล่ขยับมาแอ็กเซอร์เก็บเฮลเซนัทออกจากเกมไป บี ดี อาร์ เราจังหวะออกมาก่อนแล้วสเปย์ลากมาลากมาเรียกไหมก็ไม่เรียกครับผมหนังเหนียวเลยก่อนเซเว่นรอโดนน็อกจากเลเซอร์ไปสเปย์กลับมาฟอร์เซนออกจากเกมไปแล้วแบ็คไวน็อกดาวน์จนได้จากซักซี่ครับผมเหลือคนเดียวแอ็กเซอร์ครับผมแอโร่ยังเนียนอยู่แล้วฟอร์เซนโดนเก็บเกมโดยลักซี่ไปสวยจัดจัดครับช็อตนี้
กอนโซ่แกไประเบิดแล้วมุมนี้ครับแอ็กเซอร์ออกไม่ได้ดูระเบิดซ้ำออกมาแล้วแอ็กเซอร์ซ้ำตรงนี้ กอนโซ่ด้านหลังมาแล้วโดนสี่กระบอกตรงนี้ไม่ไหวครับโอ้โหปืนเขาไม่ใช่ข้าวหลามผู้ชม
โอ้โหยิงยับเลย เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างที่ผมบอกไว้ บี ดี อาร์ ได้เคลียร์ตรงนี้ได้โอกาสแชมป์สูงเลยขยับออกมาเป็นนักกระดานเรียงหนึ่งคูณสามใส่ไซโยไม่โดนครับไลเส้นครับผมอาหรับสเลเยอร์ออกไปแล้วครับซูแทนตำแหน่งและซูต้องเข้าวงเป็นทีมที่ไกลที่สุดในวงนี้
แล้วจัวมาจากไลเส้นแล้วซินโยอยากรู้อยากเห็นแล้วจัวเข้ามาไม่โดน
เอาเลยครับ บี ดี อาร์ กระจายกำลังการอัลฟาเซเว่นถือว่ายังเล่นได้อยู่เล็กน้อยครับรวมไปถึงทีมอย่าง ดี เอ ที่ขยับเข้ามาอยู่ใน top four อีกครั้งหนึ่งร็อกซี่ครับผมเก็บที่กล่องอยู่คูณสี่เพอืมแม่ถ้าหัวหลิมออกมาหน่อยแตกแล้วยิงฟรีแล้วบอลเซนได้ซ่าปาดได้สุดท้ายไม่ไหวเซลิมครับผมเป็นเล
แล้ว จัว โอ้โหสามทีมตรงนี้ภาษีที่สุดเป็นทางฝั่ง บี ดี อาร์ เพราะมีสี่คนแล้วดูครับเราตั้งโซนด้านล่างแต่วงใหม่ครับถ้าทางฝั่งตัว ดีเออยู่แล้วดูลักซี่แง้มขวา โอ้โหต้องสโมกวอลปิดสายตีขวาจอนี่ฮะแล้วดูลักซี่แล้วเดี๋ยวให้อาเบลี่ครับลงไปคาน
โอ้รักสิรักสิรักฉันสิแม่ตรงนี้
ถูกต้องครับผู้ชมฮะ
headshot เลยเลยครับซักซี่พีไฟแม่คูณหกสี่สามหกสี่บูโซนแน่ดูบูโซนด้วยครับวิเคราะห์วงอย่างดีเลยครับซักซี่
ครับ
พยายามจะปู smoke เข้าไปครับผมเพื่อหา position เล่นใน phase ที่แปด ดี เอ ไม่ต้องขยับส่วนซูดเนี่ยโมเมนต์อาร์ movement เนี่ยจะออกมายังไงต้องดูกัน
จริงครับถ้าดูครับแกสโมกปิดสายแล้วยิงขวาแล้วสามารถลักซี่กดใส่สกอตเลสอยู่ยังกดไม่ลงเหมือนกัน
กดไม่ลงคนมีแผลเรียบเรียบร้อยครับผมแม่สองเรียบไปเลยครับผมก็เล่นออกจากเกมไปโดยลักซี่ลักแล้วแล้วคูณหกมาโอ้
ถูกต้องฮะ แล้ว โอ้โห
โห
หัวสองนิดติด
damage ส่วนใหญ่มานะ
จริงครับแล้วดู
บูโซน
บีอาร์ เกมนี้มาแล้วหรือเปล่า
โอ้โหยังเฉียบ เฉียบคมฮะจังหวะนี้ บี ดี อาร์ ครับผมกำลังจะปิดไก่ได้แล้ว ซี โอ ซี โอ สิบห้า จี ยังไงเรียบร้อยลักซี่โดนปาดมาผ่าน smoke ครับผมเลเซต
รถลากอุ้ยตอนแรกเข้าเต็มเต็มตัวจนครับรถสิบแปดแล้วจั่วตามมาเอาสีลายครับลองสายเส้นได้
อุ้ยแล้วเดินโอ้ดูพุ่มนี้
สนัทสนัทเดินแรง สนัทเดินแสงเดินแรงใส่หลังต้นไม้ด้านหน้าแล้วจั่วเข้ามาติดพุ่มโดนเน็ตอีกหนึ่งลูกยังไม่ตาย
โอ้ย เดินสองสองสอง
เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า รอฉกด้านหน้ามีซักซี่จะไปซ้ำก่อนเพื่อนด้านหน้าซ้ายมือขอร้อง
ลิควิด ลักซี่ลักซี่นอนนิ่งๆแล้วยิ้มหวานๆเรียบร้อยหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งลักซี่นิ่งดูยิงหนูยังไงครับผมเลเซอร์กลายว่าซีโยเข้าบนได้เข้าวงได้เปะปาดมาปาดมาเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งไม่ไหวลักซี่หนึ่งหนึ่งมาลิควิดมาดิลิควิดยังไงลิควิดเอาให้ได้ถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่งเรียบร้อยผมลิควิดบีดาไปต่อครับผม
แล้ว จั่ว แต่ต้องชุบสามปัญหาคือตัวโหสุดไปปั๊มยาอยู่นอกวงกสินยองสิบสองชิ้นเพื่อนครับเพื่อนเขายิงน็อกสามซินโยลุย
โอ้ถ้ามาเออถ้ามา ต้องไปแล้วเพื่อนน่าจะไป
ซินโยครับขับม้ามาเลยจากมองโกเลียเพื่อนซินโย
โอ้โหดู
ปืนเอาปืนขึ้นมายิง
วูฟเฟอร์เดสิบเอ็ดชิ้นยังไงก็แพ้เพื่อนเขาอยู่ในวงเพื่อนที่สองไหมยอมไหม
จุก ซินยอครับจะไปยอมซินยอ
ยอมยอมยอมเก็บเสียงไว้อีก <laughs> อีกสี่เกม
ก็ร้องอู้เดี๋ยวดูครับนอนชิว ชุบในเพื่อนชุบในเพื่อน
อีกห้าเกม
ซินยอไม่เพื่อนปืน
เออ เหลือเชื่อ ไม่ต้องปั๊มแล้วเพื่อนขอร้อง
ยิงตัวเองตายไปยิงระเบิดตัวนั้นอ่ะบอสเส้นอ่ะ
โอ้ปั๊มรัวๆฮะโอ้โหเดือดจัดเลยเกมนี้แล้วซูดเข้ามาอีกแล้วดิ เฮ้ยซูด top สามเฮ้ยจะบอกนะวิ่งออกไปเอา kill
สุดปัดซิโยปัดหมดตายจบ
เฮ้ยปาดสวยๆหน่อยซูดไปเอาเลยพี่เอาดิเอาดิ
ซิโยปาซี ซิโยเพื่อนปาซี
เอาหน่อยขอเป็น highlight of the year หน่อย
จริงซิโยปา ซี
Highlight of the global year สองพันยี่สิบเอ็ด
อุ้ย
สองพันสิบเก้า
จำเนียงอังกฤษนะ
เฮ้ยระเบิดลูกนี้ย้อยๆมาจากกรุงหงสาเรียบร้อยครับ
เออคงสาอะไร
บีทีอาร์
ที่อ้อ
หรือว่า Break It On Red Alien
อุ้ยได้แล้วสำเนียงคุณอะ
ได้ไหม
อังกฤษคุณเก่งนี่
อังกฤษ แก winner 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 chicken dinner
อุ้ยได้อยู่
เอ็ม วี พี ครับเป็น
เออพี่ ซักซี่ครับครับผม
ซักซี่ เขียนชื่อ
ง้างอยู่นานนะ
แนวตรงด้วยอ่ะ
อ่ะพี่น้องครับห้า kill ครับเก้าร้อยสามสิบเจ็ด damage ครับยี่สิบเก้านาทีโอ้โหมีการเทียบ stat ให้ดูครับ head to head ในเกมนี้ก็เป็นระหว่างตัว บี ที อาร์ ซักซี่ครับ เทียบกับทางฝั่งตัวซุดจาก <laughs> ตัวกอนเลตจากซุดผู้ชมฮะ
อืม พี่ดิวนี่ฮะทีมซัมมารีครับ Total Kill ครับเป็นของ โฟร์ เอ็ม ครับแปดสิบสาม kill ครับผม Total Damage รวมเป็นของซูดแน่นอนอยู่แล้วครับเขาเล่นดีขนาดนี้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบห้า หน่วยครับ ส่วน Survival Time เฉลี่ยแล้ว ดี เอ ทำได้ดีที่สุดครับ ยี่สิบสาม นาที ยี่สิบ วินาทีครับ และการใช้รถมากที่สุด เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับเป็นของฟุตบอลริสครับ top สาม fragger
ครับ
นะครับอันดับที่ หนึ่ง เป็นซุกครับผม สามสิบ kill ครับ Total Damage อยู่ที่ หกพันสามร้อยสิบเจ็ด ครับ อันดับที่ สอง เป็นออเดอร์จากจีนเหมือนกันครับ เอ็ม โฟร์ หนึ่งหก ครับ Total Kill ยี่สิบเก้า ครับ Total Damage ห้าเจ็ดศูนย์สี่ครับผม แล้วก็คนที่ สาม เป็น ซี อี โอ ครับ ใช้อูซี่นะปืนเราของเขาเลยครับ ยี่สิบแปด kill ครับผม ห้าสี่แปดหนึ่ง damage ครับ นี่ฮะ
โอ้โหมา
ranking ครับ
ดูตารางคะแนนรวมตอนนี้ผู้ชมอันดับหนึ่งเป็น โฟร์ เอ็ม ครับเกมที่แล้วบวกมาหกแต้มนะฮะอันดับสองเป็นคาร์ดิตอลติครับบวกมาสิบห้า พี ที อาร์ อันดับสามบวกยี่สิบห้าครับอันดับสี่เป็นซุดบวกยี่สิบสี่ครับอันดับห้าเป็นซีเคทมาเลยครับบวกไปหนึ่งนะครับหนูว่าอันดับหกบวกมาห้าครับฟุตบอลลิสอันดับเจ็ดบวกมาสี่ครับคุณนาพาวเวอร์ครับบวกมาเก้าอยู่ที่อันดับที่แปดผู้ชมครับ
อันดับที่ เก้า Alpha เซเว่นครับผม อันดับที่ สิบ RRQ Athena ครับ สิบเอ็ด Navi ครับผม สิบสอง ซีเคจินครับ สิบสาม Aero Wolf ครับ สิบสี่ อาร์ลับเซเลเยอร์ครับ โอ้โห สิบห้า Power ครับผมบวกหนึ่งนะ สิบหก เอ วัน ครับผมบวกหนึ่งครับ